สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการทำชีวิตนี้ให้มีสุขนะครับคิดบวกบวกโดยดร.จิตราครับค่ำคืนในวันจันทร์วันนี้นะครับแน่นอนว่าพลังชีวิตชีวิตที่มีความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมและรายการของเรานะครับช่องทางการที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะครับทางโทรศัพท์ครับ 02 934 9258 9 นะครับ 02 934 9258 9 และทาง SMS นะครับที่ฝากข้อความกันไว้หรือแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ครับ 4123456 นะครับ 4123456 ครับและประเด็นที่ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวเหลือเกินครับหรือบางคนอาจจะทับตัวเองอยู่ก็ได้นะครับเพียงคำคำเดียวครับเพราะคำว่าเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตและการทำงานนะครับจนบางครั้งเราไม่สามารถควบคุมตนเองได้หรือระบายออกอย่างที่ไม่รู้ตัววันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันว่าแล้วเราจะกำจัดความเครียดนี้หรือควบคุมความเครียดนี้ได้อย่างไรนะครับอาจารย์ดร.จิตราอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมเครียดผมอยากจะนั่งจัดรายการแบบนี้
<laughs> เอาเลยค่ะ
ได้ไหมครับ
เอาเลยค่ะ เต็มที่กับชีวิตได้เลย
<laughs> คิดว่าคงจะโดนไล่ออก
<laughs> เต็มที่กับชีวิตได้เลยนะคะ
<laughs> ฮะ
พอพูดถึงความเครียดนะ หลายคนพอเจอไปเจอใครที่ไหน เวลาทักเครียดเครียดเครียด แล้วตอนนี้ยุคนี้พอพูดถึงการทำงานเนี่ยโอ้โห
ครับ
ทั้งรัฐบาลทั้งเอกชนเนี่ย บอกได้เลยว่าทำงานแข่งกับเวลาจริงๆ
ครับเหมือนคำว่าเครียดจะเป็นคำทักทายของคนไทยไปซะแล้วนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวหรอกทั่วโลก
ทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะเครียดครับ
<laughs> โดยเฉพาะคนที่เรียกว่าอยู่ในเมืองหลวงนะคะ
<laughs> ฮะ
หรือว่าอยู่ในเมืองใหญ่ที่มีตึกรามบ้านช่องต้องเรียกว่าตึกสูงอะค่ะ
ครับ ฮะ
ใหญ่ๆเยอะๆ แล้วก็มีออฟฟิศต้องกดลิฟต์ขึ้นลง
อืม
แล้วต้องขับรถมาจอดไว้ต้องเสียที่จอดรถอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
จะรู้เลยว่าเครียด เพราะว่าในกลุ่ม ประเทศหรือว่ากลุ่มเมืองพวกนั้นเนี่ยก็คือกลุ่มที่รถติดมาก
ครับ ฮะ ครับ
นะคะ ต้องทำงานแข่งกับเวลา
ครับ
มลภาวะอะไรเยอะมากเลย
เยอะ เป็นชีวิตสำเร็จรูปชีวิตในแนวดิ่งชีวิตที่ไม่ค่อยได้นอน
ใช่ใช่ ใช
ใช่ไหม่อาจารย์โอ้ฟังแล้วหดหู่ครับ
เนาะแล้วเข้ามา
เครียดแล้วครับเครียดเครียดเครียดครับ
<laughs> แล้วพอเข้ามาในออฟฟิศนะคะ หรือว่าเข้ามาในห้องอีกเนี่ย
ครับ
ก็จะเจอเหมือนกับเป็นกล่องอะค่ะ
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมล็อกใครล็อกคนนั้นกั้นกันหมดเลยนะเห็น่แค่ตาบางๆช่องสายตาบาง
ใช่ ใช ใช่ค่ะหรือว่าจะต้องยืนขึ้นนะเพื่อพูดคุยแล้วเพื่อนจะเรียกว่าเพื่อนไหมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานก็จะมีที่เราพูดกันนะคะว่ามีแค่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ด้านหน้าท่านเองและบางทีการที่เราทำงานจะต่างกันจากแต่ก่อนการทำงานที่เราไม่ได้ใช้การสื่อสารกันโดยตรงหรือว่าการทำงานที่ต้องใช้หัวสมองคิดแล้วก็อยู่กับเครื่องนี้อย่างเดียวอะค่ะ
ๆฮะ ครับ อืม ครับ ฮะ
เนื่องไหมคะว่าในบางทีมันก็ระบายไม่ออกบอกไม่ถูก
อืม
เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเราคุยกันนะคะกับมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าคนกับคนด้วยกันเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าไม่ชอบจา เราอาจจะส่งเสียงดังอีกคนก็มีโอกาสโต้กลับ
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าผลักไปผลักไหล่ถ้านึกง่ายๆอารมณ์มันขึ้นแล้วล่ะผลักไหล่อีกคนผลักกลับไหม
อ่า โอ้ ย <laughs> ผมว่าเปอร์เซ็นต์ผลักกลับก็มีครับ
ก็มีใช่ไหมหรือว่าอาจจะแบบร้องไห้คือมันจะมีปฏิกิริยาตอบสนองหลายอย่างอาจจะผลักกลับอาจจะตะโกนว่าหรืออาจจะร้องไห้วิ่งไปฟ้องครูฟ้องพ่อแม่
อ๋อ อืม ครับ อืม อืมฮะ
หรือจะเรียกสมัครพรรคพวกมาอะไรต่างๆมันก็จะมีวิธีการตอบสนองที่ต่างกันแต่ตอนนี้พอเราใช้ค่ะหรือว่าเป็นความเครียดที่อยู่ในที่ทำงานเนี่ย
อืมฮึ ครับ ครับ
หลายคนพออยู่กับคอมพิวเตอร์ปุ๊บสิ เราพูดถึงความการทำงานกันนะ
ครับ
บางทีมันเลยแสดงออกค่ะโดยการที่ออกกับอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้
โอ้ยเริ่ม
โดยที่ไม่ตั้งใจเดี๋ยวจะอยากจะดูคลิปไหมคะว่ามีคลิปวิดีโอของคนที่ทำงานจนเครียดนะคะ
ครับ อ๋อ
จะเป็นคลิป2คลิปเป็นผู้ชายคลิปหนึ่งเนี่ยกับผู้หญิงคลิปหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองดูว่าคลิปที่จะได้มาจะเป็นผู้ชายก่อนหรือผู้หญิงก่อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่นั่งทำงานแล้วเหมือนกับเป็นกล้องวงจรปิดนะคะที่
ครับ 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 อ๋อ
จะจับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ค่ะดูคลิปวิดีโอตามเลย
เปรี้ยงเอาละครับ
อ่านแล้วนะคะ
โอ้โห โอ้
นี่คือโน้ตบุ๊กค่ะคือมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
เอิบ เอิบกลายเป็นกระดานชนวน
นะคะ
โอ้
นี่คืออัดมาจากกล้องนะคะที่อยู่ในห้องอีกทีหนึ่ง คือนี่คือโน้ตบุ๊กอันเล็กบางทีเครื่องอาจจะรวนบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คืออารมณ์แบบ
โอ้
เรียกว่ามันโกรธอ่ะบางทีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเกิดแฮงก์กระทันหันไวรัสลงทำอะไรไม่ได้คือคนก็หงุดหงิดไม่รู้จะทำยังไง
ครับ ฮะ
นะคะเห็นไหมคะเข้ามาปุ๊บเนี่ย
โอ้ โอ้ ตกใจครับนะฮะ ไม่
คือเห็นแรงไหม
เห็นว่าแบบทุกอย่างประดังไปในคอมพิวเตอร์บางๆเล็กๆที่ตอนซื้อก็มูลค่าเยอะมากแต่ด้วยความเครียดอย่างที่อาจารย์บอกไม่สามารถระบายกันได้แบบนี้
คือบางทีมันเหมือนกับเวลาหรือแม้กระทั่งตัวเราโดนซึมซับโดยไม่รู้ตัวไงว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าคอมพิวเตอร์มันตอบสนองไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราน่าห่วงมากว่าคนยุคปัจจุบันสังเกตไหมคะว่าคนยุคปัจจุบันก็เลยมีเขาเรียกว่าปัญหาหรืออาการต่างๆตามมาเยอะมากก็คือเริ่มเป็นคนใจร้อนมากขึ้นคนยุคปัจจุบันอดทนรอคอยอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้
ครับ ฮะ ครับ อืม
คือแป๊บหนึ่งมันจะแบบ โอ๊ยเมื่อไหร่จะมา
อืม
โอ๊ยข้าวยังไม่ได้ปลูกหรือไงร้านนี้โอ๊ยอะไรแค่นี้ก็ยังไม่เรียบร้อยโอ๊ย
อ่า อ๋อ
คือเรารู้สึกเราเป็นคนที่อารมณ์มันเกิดขึ้นง่ายมากเพราะว่า
พลุ่งพล่านง่ายมากใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะเราต้องการอะไรที่รวดเร็วโดยเฉพาะทำคอมพิวเตอร์บางทีถ้างานสำคัญด้วยและสังเกตนะช่วงไหนที่เป็นช่วงสำคัญ
ฮะ ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยจะต้องมีอะไรก็ตามที่รวน
มีเหตุให้ขัดข้อง
ปรินเตอร์เครื่องพิมพ์พังบ้าง
<laughs>
ไฟคอมพิวเตอร์ไม่เข้าบ้างเข้ามาปุ๊บดับเดิบอะไรบ้าง
อ่า อ่า
แล้วบางทีเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเป็นตัวเองสมัยเรียนปริญญาโทค่ะ
ครับ
เก็บข้อมูลนั่งทำถึง6 โมงอ่ะกำลังทำทำทำโอ๊ยกำลังใกล้ละ 80% ของข้อมูลที่เราคีย์มาอยู่ๆวันดีคืนดีค่ะไฟดับ
อ่า ดับผุบ 5 4 3 2โอ้
โอ้ โหแบบ คือชีวิตนะคะชีวิตแล้ววันนั้นเนี่ยยังจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยตอนช่วงเย็นคือเตรียมที่จะไปเที่ยวเพราะว่าจะปิดเรียบร้อยแล้วแล้วนั่งมาถึงจะ6
ครับ
โมงเช้าอะ
อืม
แล้วแบบว่าอ๋อไม่ได้เซฟ
โอ้
อ๋อ
ย
วิทยานิพนธ์ฉัน
เริ่มใหม่ได้ไหม
มันออกมา <laughs> มันออกมาหลายรูปแบบบางคนก็ร้องไห้วันนั้นตัวเองก็แบบโอ๊ยแล้วก็หลายทีค่ะเราจะเห็นเลยว่าเป็นพฤติกรรมของการร้องกรีดร้องหรือเป็นพฤติกรรมของการทำลาย
<laughs> อืม
ซึ่งมันเป็นพอเราเป็นแบบนี้ก็แสดงเป็นพฤติกรรมของการแสดงความก้าวร้าว
ครับ
ออกมาแล้วคิดดูสิคะว่าแบบนี้มันจะมีผลกับในเรื่องของตัวอารมณ์เนี่ยเยอะมากจากตัวเราเองทำปุ๊บเห็นไหมเจ้านายมาคนอื่นจะกล้าเข้าหาเราไหม
อืม โหตกใจอ่ะ
แล้ว ถูกบัตรแล้วถ้าเกิดอารมณ์ปกติแล้วอะไรที่จะเกิดขึ้นอีกซื้อของใช้ไหม
อืม
เจ้านายเรียกพบไหมเพื่อนรอบข้างมองอย่างไร
ครับ ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่จะต้องเห็นจริงๆเมื่อกี้ดูผู้หญิงไปแล้ว
อ๋อ ครับ ฮะ
เดี๋ยวลองดูคลิปของ
คุณผู้ชายนะครับ
ผู้ชายบ้างนะคะว่าของผู้ชายจะเป็นยังไง แอบดูในที่ทำงานเหมือนกันนะคะเป็นกล้องลองดูนะ
ตบโต๊ะนะครับหนึ่งครั้ง
ค่ะเนี่ยเห็นไหมคนอื่นก็จะมองแบบมันจะมีผลนะคะบางทีแบบเหมือนกับมันไม่ได้ดั่งใจ นี่เขาเป็นกล้อง2ตัวนะคะดูผู้ชายคนนี้ไม่ได้ออกไปที่จะสงบสติอารมณ์นะคะเดี๋ยวดูเขากลับมาพร้อมกับอะไร
ทุบครับ
เหมือนกับเคยเห็นไหมพวกอุปกรณ์เวลา เขาจะทุบพวก เครื่องชุดดับเพลิงอะค่ะแล้วมันจะมีขวานมีค้อนอะ
ฮะ มีค้อน
ไปหยิบมาแล้วก็มาทุบอะค่ะ
โอ้ย
นี่คืออารมณ์นี่คืออารมณ์
นะครับ แค่เมื่อกี้ดูนะครับลืมเก็บหน้าครับคุณผู้ชมตัดหน้ามาอาจจะรู้สึกกำลังเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ มันขนาดเราเองที่เราชมอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าถ้าฉันอยู่ใกล้ๆคนแบบนี้ชีวิตฉันจะรอดไหมถ้าเขาเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อื ม อืมอืมนะ
โอ้ ดูแล้วหดหู่
ค่ะ
ครับ
แล้วคืออย่างที่ว่าบางทีเนี่ยแค่อารมณ์ชั่ววูบจริงๆมันแค่อารมณ์ชั่ววูบจริงๆแต่คำว่าแค่เนี่ยอารมณ์ชั่ววูบมันเสียหมดเลยนะ
ฮะ อืม
มันเสียหมดเลยนะคือเสียอะไรบ้างล่ะ
ครับ
งานเสีย
งานเสีย
ถูกปะเพราะว่าเราทำลายไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ไม่มีสามารถกู้ไม่ได้ไม่ได้แล้วล่ะ
กู ถ้าทุบไปถึงนะคะแผ่นข้อมูลเนี่ยก็คงกู้ไม่ได้แน่ๆอะไรเสียอีกล่ะคะ
ครับ ครับ อนาคตของเราภาพลักษณ์ของเราสุขภาพจิตเราก็เสียเงิน
สุขภาพกายบางทีก็เสียด้วยนะ
ใช่ปวดแขนปกติไม่เคยยกของหนักวันนี้ยก <laughs> ปวดอีกนะครับสุดท้ายเสียเวลาเสียทรัพย์อันเนี้ยโอ้เสียทุกอย่างเลยคูรับ
ใช่เสียเวลาด้วย ถ กนะคะซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างภาพจริงๆซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยมีโอกาสได้ดูทางอินเทอร์เน็ตนะคะภาพที่เราไม่ได้ดูนี่คือไม่ใช่ภาพที่เป็นลักษณะของการแกล้งทำให้ดูแต่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาจับคนในที่ทำงานซึ่งเหตุแบบนี้ค่ะแล้วก็ดูเนี่ยมันมีเยอะมากเลยหรือแม้กระทั่งถ้ามีโอกาสนะคะในครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะได้คุยกันในเรื่องของเด็กติดเกม
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
คือมุมวันนี้ที่เราจะนำเสนอคือมุมเสนอในคนของคนทำงานในลักษณะของคนทำงานว่าคนทำงานเองที่เราคิดว่ามีภาวะของความเป็นผู้ใหญ่
ครับ ฮะ เออ
แต่บางครั้งของความเครียดที่นั่งบนโต๊ะนานๆอย่างที่ว่า
ครับ
เช้าเราก็มาทำงานแต่เช้า
ครับ
งานเจ้านายก็จะเร่งใจเราก็ต้องการให้งานให้เสร็จและงานมันไม่ได้ดักใจ
อืม
จะพูดตอบโต้กับคอมพิวเตอร์ก็ใช่เรื่อง
คอมพิวเตอร์มันตอบไม่ได้นะครับนอกจากมันเอ๋อใส่อย่างเดียว
เนาะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
<laughs>
ก็เลยทำให้นะเป็นประเด็นได้นะคะสำหรับตรงนี้เช่นเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นค่ะ
ครับ
ในการที่เราจะต้องเรียนรู้จากตัวเองหรือว่าต้องระวัง
ครับ
ยิ่งช่วงเครียดต้องบอกว่า
อืม
คนเราเนี่ยจะพูดว่าตัวเองไม่เครียด
ครับ
ต่อเมื่อวันที่ตัวเองสบายๆเอ้ยฉันไม่เป็นไรฉันดูแลได้
อืม
แต่ณวันไหนที่เราเกิดความเครียดอะค่ะ
ครับ
หรือมันเริ่มรู้แล้วว่า เช่นเป็นคนที่ตอนนี้จากคนพูดคุยเริ่มไม่พูดไม่คุย
อืม
เริ่มแบบอย่ามายุ่งกับชีวิตฉันมากได้ไหมออกไปไกลๆ
อืม
ถ้ามันเริ่มมีภาวะของตรงนี้แล้ว
ครับ
อาจจะต้องทำอะไรบางอย่างกับตัวเองละ
อืม
ยิ่งต้องทำอะไรมากขึ้นด้วยกว่าในภาวะปกติที่ชิลๆจะไปไหนก็ได้
ครับ ครับ
ยิ่งอยู่ในภาวะนั้นค่ะยิ่งจะต้องบังคับหรือบอกตัวเองเลยว่าณภาวะแบบนี้ต้องรีบ
ครับ
จัดการอะไรบางอย่างหรือเราเรียกว่าเป็นการบริหารตนเองได้แล้วล่ะเพราะไม่งั้นแล้วค่ะภาวะตรงนี้มันสามารถจะถูก
อืมอืม
กระตุ้นหรือถูกเร่งปฏิกิริยา
ครับ อ๋อ
ขึ้นมาให้เราเกิดปัญหาแบบเมื่อกี้
ครับ
ก็คือโดนนิดเดียวข้อมูลยังไม่ได้เนี่ยมันใหญ่โตมากเลย
อืม
กลายเป็นอย่างที่เราว่าโอ้โหเสียเยอะมากเลยแต่ถ้าณตอนช่วงนั้นถ้าผู้ชายคนนี้เปลี่ยนใหม่นะ
ครับครับ ฮะ
ตอนช่วงที่เดินออกไปคือโอ๊ย
ครับ
ทำไมมันยังไม่ได้ข้อมูลอีกคอมพิวเตอร์ตอบโต้ไม่ได้นี่เพราะอาจจะ
ครับ อืม
hang อยู่อาจจะ error อยู่แต่ถ้าตรงนั้นเขาเดินออกไปเพื่อจะใช้
ฮะ
ชีวิตของเขากับอะไรล่ะไปดื่มกาแฟก่อน
ครับอืม
ไปผ่อนแรงออกนิดนึงนะคะหรือว่าบางคนอาจจะออกไปข้างนอกรับลม
ครับ อืม
ด้วยวิธีการอะไรต่างๆก็ตามแต่เนี่ยแล้วพอสงบขึ้นนะคะหรือว่าผ่อนลมหายใจอะไรให้ดีขึ้นสูดลมหายใจเข้าหรือผู้หญิงบางคนอาจจะไปพักถ้าสมมติช่วงนั้นเป็นเบรกเที่ยงพอดี
อืม ครับ
ไปพักกินอะไรต่างๆเพื่อให้เหมือนกับไอ้ความเครียดที่มันปะทุแล้วมัน
อืม ครับ
จะต้องเอาให้ได้ต้องทำให้ได้เนี่ย
อืมอืม
มันเริ่มคลายลงพอเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มคลายลงอะค่ะการรับความเครียดใหม่เนี่ยมันก็จะพร้อมที่จะรับได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ได้มากขึ้นใช่ไหมครับอืม
ใช่หรือความทนทานนะคะมันก็สามารถจะเพิ่มความทนทานที่จะเพิ่มให้ความทนทานเนี่ย มันเริ่มดีขึ้นเหมือนกับน้ำเนาะมันท่วมอยู่พอลดน้ำที่ท่วมออกไปได้แป๊บหนึ่ง
ครับ
ถามบอกว่าถ้าน้ำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราพร้อมจะรับได้ไหม
ก็พร้อมได้ในระดับหนึ่ง
ก็พร้อมได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเต็มอยู่แล้วตรงนี้
อืม
แล้วอยู่ๆไปเพิ่มมันอีก
ล้นเลยครับทีเนี้ย
ถูกไหมคะพอมันเริ่มเลยศีรษะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่ะมันเริ่มหายใจไม่ออกตอนนี้
หายใจไม่ออก
ตีโพยตีพายแล้วก็มันก็ต้องถีบตัวมาแล้ว
ครับครับ
ก็ยิ่งไปใหญ่เลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าในมุมมองของรายการของเราที่เราจะมาร่วมคิดบวกนะครับกับภาวะความเครียดที่เกิดจากที่ทำงานและเราไม่สามารถระบายอะไรออกไปได้นั้นก็คือเราจะต้องมีการเมื่อรู้ตัวเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อรู้ตัวแล้วนะครับก็รีบถอยตัวเองออกมาแล้วก็ปรับชีวิตของเราให้ไประบายออกในทางอื่นๆเพื่อที่จะเขาเรียกว่าถ้ามองในแง่บวกคือพร้อมที่จะรองรับกับความเครียดที่อาจจะมากขึ้นหรือข้อสิ่งดีๆที่กำลังจะตามมาแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะค่ะนะคะ
นะครับสำหรับในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราอยู่นะครับก็พอจะรู้แล้วว่าความเครียดที่มีอยู่รอบตัวเราไม่ใช่ความเครียดที่เราเกิดขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างเพียงเดียวสิ่งสำคัญครับเกิดขึ้นจากตัวเราเรารู้ตัวเอาเองแล้วหรือยังนะฮะทิ้งท้ายช่วงนี้ไว้แล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับว่าเราจะควบคุมความเครียดและแก้ไขความเครียดนี้ได้อย่างไรครับ